ว่าทำไมถึงตัดสินใจร่วมงานกับแบรนด์ปนันชิตาครับเป็น partner กันเลย
เพราะว่าเราเชื่อมั่นนะคะ เชื่อถือจากผลงานที่ผ่านๆมาไม่ว่ากี่ตัวขายดีมากตัวแทนดีมากเรารู้สึกว่าเรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรตีนเพราะว่าเป็น
อืม
ค่ะ
ความฝันของอ้ำตอนช่วงโควิดอ้ำก็รู้สึกอ้ำอยากออกกำลังกายแล้วก็กินโปรตีนไปด้วยทุกๆวันอ้ำลองมาทุกยี่ห้อแล้ว
อ๋อ ฮะ
แต่อ้ำอยากจะมีของตัวเองที่คุณสมบัติที่เราชอบ
อืม
สิ่งที่เราชอบแล้วก็ทานง่ายจริงๆแล้วคนก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆก็มาคุยมาเจอกับพี่หน่อยพี่เอที่บ้าน
ใช่ พี่เอก็นัดให้เจอกันบ้านพี่เอเลยค่ะ
อ๋อ
แต่เราไม่ได้คิดเรื่องโปรตีน
ใช่มานั่งกินข้าวกันที่บ้านเฉยๆนัด
แล้วก็ ใช
อ๋อ่
ให้พี่หน่อยกับพี่อ้ำได้เจอกัน
แล้วเราก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยอยากจะทำโปรตีนของเราหน่อยว่าอ้าวนี่เขาก็จะทำโปรตีน
ก็กำลังทำโปรตีนเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เรามาคุยกันไหมอ้ำก็เลยบอกขอของมาดูหน่อยเนาะเพราะเราต้องรู้ว่าโจทย์ที่เราชอบหรือเปล่า
อืม
อ่า
จนส่งเจลลี่มา
ใช่
เห็นบอกว่า test แล้ว test อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มีการปรับ
เทบ่อยมากค่ะน้องอ้นค่ะ
กลิ่นมีการปรับรสชาติปรับเนื้อปรับจน ที่เราสามคนคิดว่าโอเคที่สุดค่ะ
อ๋อจนเป็นเจลลี่มีสองรสชาติก็คือสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต